มันอยู่ไหน
ไม่รู้กลับบ้านไปแล้วมั้ง โอ๊ย
กูไปหามันละ มันไม่อยู่ มึงอย่าตอแหล
ก็กูไม่รู้อ่ะ
อีแคทอยู่ไหน
ก็กูบอกว่าไม่รู้ฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่องเหรอวะแล้วเป็นเฮียอะไรชอบใช้แต่กำลัง เป็นแมงดาชอบซ้อมคนเหรอหรือว่ามึงซาดิสเข้าเส้นวะ
แล้วมึงเป็นใครกูเหี้ยอะไรไม่รู้ ที่บ้านมีปมไม่ค่อยพูดเหรอ และไอ้ที่คนอื่นเขาถามเนี่ยมึงก็ไม่ตอบ เฮ้ย แค่นี้ก็สลบแล้วเหรอวะ ทำเหี้ยอะไรของมึงวะ อ๋อ เครื่องช็อตไฟฟ้าแบบสนับมือ มึงไม่เคยใช้มาก่อนนะเด็ก มันต้องรอเครื่องวอร์มก่อนจนกว่าจะมีไฟสีแดง นี่ไง
คุณซันครับ คือผมว่า เราคุยกันดีๆดีกว่าไหมครับใจเย็นๆ
มึงหุบปาก มึงรู้ไว้ด้วยนะ ที่กูมาล้างแค้นมึง อีแคท เพื่อนมึงแล้วก็แอปเวรของมึง
ผมไปทำอะไรให้คุณซันเจ็บช้ำน้ำใจหรือเปล่าครับ คุณซันถึงได้โกรธเกลียดผมขนาดเนี้ย
มึงยังกล้าพูดอีกเหรอ ไอ้แอปทักครับของมึง แย่งเด็กกูไปทำไม่พอ ยังแย่งลูกค้า VIP ของกูไปด้วย มึงอย่านึกว่ากูไม่รู้นะ ว่าอีแคทมันหลอกพิรพัฒน์มาให้ใช้แอปเวรของมึง แล้วก็โรงแรมเฮงซวยของมึง
ผมว่า ผมไม่ได้แย่งนะครับ เขาเรียกว่า ใช้ทรัพยากรร่วมกัน อย่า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 
ขอโทษครับที่ตำรวจครับ ขอเข้าไปได้ไหมครับ